ตำรวจปูพรมจับกุมกลุ่มพนันออนไลน์เครือข่ายจิ๋วตลาดน้อยรวบตัวผู้ต้องหา ยี่สิบสาม คนพร้อมอุปกรณ์การเล่นพนันจำนวนมากพบมีเงินหมุนเวียนในระบบมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัยผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท แถลงผลการจับกุมบ่อนการพนันออนไลน์ผ่านกลุ่มลับสองเครือข่ายคือเฮียจิ๋วตลาดน้อยและเครือข่ายย่านสีลมพระรามสองจับกุมผู้ต้องหารวม ยี่สิบสาม คนยึดอุปกรณ์การเล่นพนันออนไลน์รวมกว่า สามร้อย รายการรถยนต์นาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมโฉนดที่ดิน สิบสอง แปลงย่านพระรามสามกรุงเทพมหานครและพระนครศรีอยุธยารวมถึงตู้เซฟอีกจำนวนมากรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท พันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบผู้กำกับการสองปอทเปิดเผยว่า เครือข่ายจิ๋วตลาดน้อยเป็นบ่อนการพนันออนไลน์รายใหญ่ของนายฉัตรชัยชัยพิทักษ์สมบัติหรือเฮียจิ๋วตลาดน้อย เล่นพนันผ่านกลุ่มไลน์ไลฟ์ไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา จากการสืบสวนเส้นทางทางการเงินพบว่าเครือข่ายเฮียจิ๋วใช้บุคคลใกล้ตัวในการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับโอนเงินจากลูกค้าและใช้สำหรับการยักย้ายถ่ายเทเงินซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อเดือน
ของเฮียจิ๋วเฮียจิ๋วเนี่ยเราสืบสวนจนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับแล้วเราค้นทุกจุดนะครับแล้วก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ในในกลุ่มนี้สิบเอ็ดคนนะครับยังเหลือผู้ต้องหาที่หนีอยู่ห้าคนนะครับเราก็สามารถตรวจยึดทรัพย์สิน ได้เกือบ ประมาณเกือบร้อยล้าน